ชมหมูเด้งครับ ตอนนี้มาชมช้างว่ายน้ำนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ เราเข้าไปชมกัน นี่นะครับสำหรับคนรักช้างครับแอดทีเจเดินขึ้นไปแล้ว ใครเข้ามาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับทางช่องเหมือนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกัน ชมช้างว่ายน้ำรอบต่อไปบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดยาวไปเลย นี่นะครับ ทางเข้าช้างว่ายน้ำโอ้เนี่ย ไหน นู่นนะครับช้างกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ เราจะมาอยู่ใต้สระเท่านั้นเอง แต่ช้างอยู่ด้านบน เราก็จะเห็นได้น้ำโอ้ผู้คนชมเยอะมาก
เดี๋ยวป๋าอุ้ม
ต้องไปยืนด้านหลังนะครับด้านหน้าโอ้กระจกนี่นี่เอง ขยับเข้าไปอีก ด้านหลังเลย
มานี่มาหาแม่นี่มาอยู่
โอ้ยโทษครับ
น้องนี่เยี่ยม
ติดเสาทางนี้อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะชมกันนะครับ เข้ามารอชมกันได้เลยนะครับสำหรับ คนรักช้างนะครับ ช้างว่ายน้ำเราอยู่ใต้น้ำนะครับ ตอนนี้ ทีนี้ มีตรงนี้เห็นเนี่ย จะร้อนไปหน่อย
น้องน้องจะลงตรงนั้น
นี่นะครับ เราไม่เคยเห็นช้าง ใต้น้ำนะครับ อีกประมาณไม่เกิน อึดใจนะครับบ่าย 2 โมงครึ่งเหรอ อีกประมาณ5 นาทีได้นะครับ ผู้ชมคนเยอะมากนะครับ เนี่ยช่องช้าง ช่องช้าง
ขอถ่ายชัดๆแล้วกัน
มาแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เราจะมารับชมช้างใต้น้ำนะครับ ช้างว่ายน้ำนะครับเนี่ย ให้เจเจ นี่ถ่ายนะ ให้เจเจ เจเจ ให้เจเจไปถ่ายหน่อย